แหล่งรวมเรื่องราวนักฟุตบอลทั่วโลกจัดเต็มทุกลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าลีกสเปน กันโชซีเรียอาอิตาลี ลีกเอิงฝรั่งเศส และบุนเดสลีกาเยอรมัน เจาะลึกทุกเรื่องราวลูกหนังทั่วโลก insight ทุกลีก ลึกเข้าถึงทุก story เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนโดย นาซา ดอท ไลฟ์ ฝากถอนทันใจ การเงินมั่นคง พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท นาซา วี หนึ่ง
ส่องไกลสตอรี่ขอนำเสนอเรื่องราวของ Xavi simons อนาคตดวงใหม่แห่งแดนกังหันลม อย่าลืมนะครับว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยนะขอรับกับผมช่วงนี้มีคลิปรายวันด้วยนะครับ หากจะให้เอ่ยถึงศูนย์ฝึกเยาวชนชื่อก้องโลกแน่นอนว่าสถาบัน la masia ของสโมสรบาร์เซโลนาต้องเป็นหนึ่งในนั้นหลังจากสถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของนักเตะเยาวชนที่ถูกปลูกปั้นก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งระดับโลกประดับวงการลูกหนังมาแล้วนับไม่ถ้วนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามบรรดาแข้งเหล่านี้มีทั้งแจ้งเกิดจนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ขณะเดียวกันมีอีกหลายรายต้องย้ายออกไปด้วยเหตุผลต่างๆนานาแต่ก็สามารถไปเป็นดาวเด่นให้กับทีมเหล่านั้นได้โดยหนึ่งในนั้นคือ Xavi simons มิดฟิลด์ชาวเนเธอร์แลนด์ที่กำลังฉายแววเด่นกับ พี เอส วี ไอ Open Xavi simons นั้นย้ายไปอยู่กับศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรบาร์เซโลนาตอนปี สองพันสิบ โดยวัยเพียง เจ็ด ขวบเท่านั้นและเป็นลูกชายของอดีตกองหน้าที่ค้าแข้งใน Eredivisie ลีกอย่างเลกิลิโอ ซิมอนส์ ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในศูนย์ฝึก la masia แห่งนี้เขาก็มีการพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและกลายเป็นที่โด่งดังตั้งแต่วัย สิบเอ็ด ขวบหลังจากถูกสื่อจากสเปนเปิดเผยประวัติของเขาและพออายุ สิบสี่ ปีเขามีผู้ติดตามใน อินสตาแกรม หลักล้านคนและในไม่ช้าเขาก็ได้ mino raiola เอเย่นคนดังเป็นผู้ดูแลให้ โดยการที่เจ้าหนูรายนี้ดูมีพัฒนาการต่อเนื่องทำให้เขาถูกปารีสแซงต์แชร์กแมงพรากตัวไปร่วมทีมและเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกของเขาที่แปแอชแชร์แทนที่จะเป็นสโมสรที่ปั้นเขามาอย่างบาร์เซโลนาโดยเซ็นกันไปในปี สองพันสิบเก้า ช่วงซัมเมอร์ ภายในเวลาไม่กี่เดือนที่เขามาถึงเปแอชเช เซมอนส์นั้นได้ลงเล่นเกมยูฟ่ายูธลีกไม่กี่นัดและไม่กี่สัปดาห์ก่อนวันเกิดอายุ สิบแปด ปี เมาริซิโอ โปเชตติโนก็ให้เขาได้ประเดิมในเกมชุดใหญ่เป็นเวลา สิบสอง นาทีในเกมเฟรนช์คัพที่เอาชนะกองไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นลงสนามในลีกเอิง ห้า นาทีแต่ก็ยังต้องรอโอกาสก่อนที่จะได้เล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว โดยมาริซิโอ โปเชตติโนพูดถึง Xavi simons ไว้ว่า เขาไม่ใช่อิเนียสตาไม่ใช่ชาบีแต่เขามีคุณภาพและก็เป็นนักเตะที่จะสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลเลยซึ่งเขาก็ไม่ควรจะเล่นแค่นี้ควรจะเล่นได้ลีกที่ใหญ่กว่านี้เขามีความกระตือรือร้นไม่สร้างปัญหาให้กับใครเขาเด็กเด็กมากเลยและเขาก็มีคุณภาพที่เต็มเปี่ยม แต่อย่างไรก็ดีและทางสโมสรแปแอชเชไล่ล่าดึงสตาร์มาประดับวงการแบบนับไม่ถ้วนทำให้โอกาสของซิมอนส์นั้นค่อนข้างจะจำกัดโดยสองฤดูกาลนั้นเขาได้ลงสนามไปเพียงแค่สิบเอ็ดเกมในทุกรายการเท่านั้นและไม่สามารถทำประตูได้ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้แปแอชเชจำเป็นต้องปล่อยตัวเขาออกไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และกลายเป็นสโมสร พี เอส วี ไอโฮเฟนที่ดึงตัวเขาไปปลุกปั้นต่อและสุดท้ายก็กลายเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของเขา ซิมอนส์ในสีเสื้อของ พี เอส วี ไอ โอเฟน นั้นเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนทั้งเรื่องความมั่นใจทำให้เขางัดฟอร์มเก่งออกมาได้จนกลายเป็นแกนหลักของทีมที่ขาดไม่ได้โดยแม้จะเป็นนักเตะร่างเล็กแต่ก็แลกมาด้วยความคล่องแคล่วว่องไวแถมมีทีเด็ดจากการสอดขึ้นไปทำประตูทำได้บ่อยเสียด้วย ความยอดเยี่ยมของซิมอนส์นั้นทำให้เวลานี้เขาได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากว่าจะสามารถกลายเป็นเพชรเม็ดงามดวงใหม่ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในการช่วยทีมอัศวินสีส้มกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นี่คือเรื่องราวของ Xavi simons และส่องไกลสตอรี่ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่มีคลิปรายวันด้วยนะครับ